คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากเตือนภัยกันนะคะช่วงนี้ใครที่เป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับผับบาร์เนี่ยหลายคนทราบกันดีนะคะว่าทางรัฐขอความร่วมมือว่าให้ปิดกิจการชั่วคราวเพื่อที่จะได้สอดคล้องกับมาตรการการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ปิดยาวเลยนะคะไปเกือบครึ่งปีแล้วแต่ว่าคนร้ายใช้โอกาสนี้ค่ะเข้าไปขโมยของซึ่งทำให้ผู้ประกอบการรายนี้นะคะเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยโดนพิษโควิดซ้ำเติมยังไม่พอมาโดนขโมยของมาโดนขโมยอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้นะคะเกือบ 500,000 บาทเลยล่ะค่ะ นางสาวทิตยาพรเชื้อทองเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยชยางกูนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพาผู้สื่อข่าวไปดูความเสียหายของร้านนี่คือสภาพความเสียหายนะคะตั้งแต่สายไฟเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเขาบอกว่าสาเหตุที่คนร้ายขโมยไปน่ะได้บ้างขนาดนี้เพราะตั้งแต่ที่รัฐมีคำสั่งปิดสถานบันเทิงเธอก็ปิดร้านไว้และไม่ได้เข้ามาดูเลยเพราะเห็นว่าประตูด้านหน้าก็ปิดปกติไม่มีร่องรอยอะไรนะคะแต่เมื่อวานนี้ค่ะลองแวะเข้าไปในร้านตรวจสอบดูนะคะถึงพบว่ามีคนร้ายลอบเข้ามาขโมยทรัพย์สินและอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในร้านเกือบทั้งหมดเลยนะคะเกือบทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างไล่เรียงกันไม่ว่าจะเป็นทีวีขนาด30 นิ้วโต๊ะสนุกเกอร์เล็กก็เอาไปพัดลมตั้งพื้นอ่างล้างจานยังเอาไปคุณผู้ชมเครื่องครัวโน้ตบุ๊กชุดเครื่องเสียงถังแก๊สขนาดใหญ่ รวมทั้งฟางก้อนอะที่เขาเอาตกแต่งเป็น prop ในร้านอะคนร้ายยังเอาไปเลยอะค่ะ
โอ้โห
คือแสดงว่าเขามีเวลามากนะใจเย็นมากนะคะขโมยได้ขนาดนี้แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะว่าส่วนเครื่องปรับอากาศขนาด 19,000 BTU คอมเพรสเซอร์ตู้แช่อาหารแล้วก็ระบบไฟฟ้าก็ถูกแยกออกเป็นชิ้นส่วนแล้วเอาไปขายแบบนี้นะคะคือคนร้ายเนี่ยเขาจะเอาส่วนที่เป็นปลั๊กไฟอลูมิเนียมแล้วก็ทองแดงไป นอกจากร้านนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ร้านเดียวที่เกิดเหตุนี้ยังมีร้านข้างๆที่ห่างกันเพียง50 เมตรชื่อร้านว่าอานานัทก็ถูกคนร้ายเข้ามาขโมยหรือเอาอลูมิเนียมทองแดงมอเตอร์พัดลมแล้วก็แอร์ออกไป4ตัวปลั๊กไฟด้วยหลอดไฟสายไฟคือเอาไปหมดเลยนะคะเขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทยังไม่รวมความเสียหายของตัวร้าน ซึ่งเจ้าของร้านคุณกวีพจน์เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าเพิ่งรู้ว่าถูกขโมยเพราะว่าจ้างช่างมาล้างแอร์แต่พอช่างมาถึงปรากฏว่าแอร์ถูกรื้อพังหมดแล้วนะคะ
รื้อคอมแอร์ไป4ตัว สายไฟลื้อเบิดหลอดไฟเลือไปเบิดเลยพวกสายไฟมันดึงทกไปเบิดเลยแนวนี่เสียเงินซ้ำซ้อนไปซ้ำซ้อนมา หาคนจะมารับผิดชอบดูแลล่ะก็บ่มี เยียวยาก็บ่มีมีแต่สั่งคำสั่งออกปิดอย่างเดียวปิดปิดปิด แก้ไขยังก็บ่ได้
ตำรวจนะคะก็ได้มีการสันนิษฐานค่ะบอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองร้านน่าจะเป็นรายเดียวกันโดยมูลค่าความเสียหายรวมกว่า 500,000 บาทคาดว่าทรัพย์สินที่ขโมยไปอาจจะนำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าหลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดคาดว่าน่าจะติดตามตัวได้ไม่ยากนะคะ ขอให้ตำรวจตามตัวได้เร็วๆนะคือช่วงนี้ก็ลำบากอยู่แล้วแล้วมาเจอแบบนี้ค่ะมูลค่าความเสียหายเยอะเลยนะคะ
ครับ ตามตัวสุดท้ายเจอคนร้ายก็ป้องกันไม่ให้ก่อเหตุในพื้นที่อื่นอีก
ค่ะ
แต่ถามว่าผู้เสียหายจะได้อะไรขึ้นมาไหม ก็ขายไปหมดแล้วอ่ะ
แล้วก็แย
แล้วไม่รู้ขายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วย
ค่ะ
กเป็นชิ้นๆด้วย
แยกเป็นชิ้นๆด้วยโอ้โหอันนั้นประกอบคืนไม่ได้เลยนะครับมูลค่าหายไปหมด